อ๋อ
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
นี่ตั้งวงคอนเสิร์ตแล้วนะคะ
ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี
ยังรักและคอยหวัง
คอยหวังดี
ทุกลมหายใจ อ้าว
อันนี้บรรยากาศค่ำคืนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกกอกโรงเตี๊ยมก๋วยเตี๋ยวเป็ดตอนนี้เปลี่ยนเป็นโรงเตี๊ยม
อ๋อค่ะค่ะหยุดค่ะค่ะหยุดค่ะ
ค่ะ เพราะมากบรรยากาศ
กอดเธอเอาไว้ยอดดวงฤทัยบัวน้อย
อากาศก็ดี อากาศก็ดีนะคะอากาศเย็นสบาย มีคอนเสิร์ตให้ดูด้วยค่ะ
ฉันเฝ้ารอคอย เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา
<laughs>
ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ ใช่ไหมพี่ ทุกลมหายใจ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าร้องแบบ งมๆซาวๆ
โอเคโอเค